สวัสดีครับ สวัสดีนะทุกคนเลยนะครับ ผมก็คลิปนี้นะครับก็อยู่กับรอก WOLF STORM นะครับ ก็เป็นคลิป test ระยะให้นานาได้รับชมกันนะครับ ก็จะเป็นคลิป test แบบคร่าวๆนะครับ ผมใส่สาย PE 2 มานะครับ อันนี้นะครับ ก็เอามา test ให้กับนานานะครับว่า ตีออกดีไหมนะครับ หมุนลื่นไหมนะครับ นี่นะครับ ผมก็เอามา test นะครับ จับคู่กับคัน 10 20 ลองดูนะครับ เดี๋ยวนะครับ ครับตรงนี้นะครับผมก็ จะนะครับตีเหยื่อกบยางนะครับ ขนาดน้ำหนักนะครับ 7.5 กรัมนะครับ 7.5 กรัมตัวนี้นะครับ เป็นกบยางนะครับ ผมก็สาย PE 2 นะครับ สาย PE 2เบอร์ปรับหน่วงนะครับ ผมก็ปรับเซตไว้ที่ เบอร์ 6 เบอร์ 7 ก่อนนะครับ เนี่ยครับตีให้นานาดูนะครับไม้แรกนะครับ ไปลิฟต์เลยนะครับนะครับ ก็ แม่เหล็กยังทำงานได้ค่อนข้างที่โอเคเลยนะครับ ผมตีแบบ ไหลออกจาก spool เนี่ยสายออกค่อนข้างโอเคเลยนะครับมาดูไม้ถัดไปนะครับ ผมตีให้ดูนะดูอีกรอบนะครับนี่ครับไม่ต้องเลีย spool นะครับนะครับ ผมก็ออกค่อนข้างดีเลยนะครับ การหมุนก็ทำได้ค่อนข้างที่จะ ลื่นนะครับ หมุนลื่นดีเลยนะครับรอกนะครับ การเรียงสายเรียงอะไรก็ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ ครับก็สายมาให้นานาดูนะครับนี่นะครับการหมุนการอะไรการกรอสายค่อนข้างเงียบนะครับ ตีก็ค่อนข้างเงียบนะครับ ลูกปืนทำได้ดีมากนะครับ ผมนะครับ นี่ครับตัวตีให้นานาดูอีกนะครับนี่ไปลิฟเลยนะครับ ผมนะครับเราต้องกดหยุด spool ไว้บ้างเนื่องจากนะครับ ผมตีตามลมนะครับ วันนี้ลมค่อนข้างแรงนะครับ ผมนะครับ ก็เป็นการใช้งานคร่าวๆเบื้องต้นนะครับ กับน้ำหนักเหยื่อ 7.5 กรัมนะครับ นะครับวันนี้ตีให้ดูอีกสักหนึ่งไม้นะครับ ผมก็หน่วงเบอร์ 6 นะครับ ผมว่าหน่วงเบอร์ 6 เบอร์ 7 เนี่ยนะครับ กำลังดีเลยนะครับ ก็นานา อาจจะมีนานาเนี่ยเซตนะครับเซตแม่เหล็กในการตีอาจจะได้ดีกว่าผมนะครับ ตรงนี้ก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับ ผมนะครับ ก็เบื้องต้นเนี่ยการทำงานของเราทุกอย่างปกติดีหมุนลื่นเนียนนะครับ ผมเฟืองเงียบนะครับ เฟืองเงียบตีออกลูกปืนเงียบไม่มีเสียงหอนอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับนี่ครับตีตามลมนะครับ ผมมานะครับ ก็เอามา test ให้นานาได้รับชมกันนะครับ ผมตัวนี้ก็จะเป็นกบยาง 5.5 กรัมนะครับ ในคลิปตอนนี้ที่ผมถืออยู่นะครับนะครับ นะครับ ก็ตีให้นานาได้ชมกันเรื่อยๆ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ spool ลึกนะครับ เดี๋ยวเราจะ ไปเปลี่ยนเป็น spool ตื้นกันนะครับ กับเหยื่อเบาๆดูบ้างนะครับ ผมก็เหยื่อเบาๆก็อันนี้ก็จะมีเหยื่อ 2.5 กรัมอะไรเงี้ยผมเอามาลองนะครับ แล้วก็เหยื่อแบบพวก 3 กรัมอะไรเงี้ย2-3 กรัมนะครับ พวกงาน UL นะครับ เดี๋ยวก็ ไปดูตัว spool ตื้นกันเลยนะครับ นะครับ เดี๋ยวมากันต่อเลยนะครับ ผมตอนนี้ก็ผมก็เปลี่ยน spool และเป็น spool ตื้นนะครับ สาย PE 0.6 นะครับผมโทษนะครับ สาย PE 0.8 นะครับ เหยื่อ UL ของ WOLF 3 กรัมนะครับ ผมนี่นะครับหวดไปมือเดียวนะครับ ดูนะครับ นี่ครับ คือแค่สะบัดปลายคันนะครับ แทบจะแบบ คือไม่ต้องแบบเค้นอะไรมากเลยนะครับโอ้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 อันนี้ไม่ใช่ติดปลานะครับ <laughs> ติดกิ่งไม้ติดครับติดหญ้านะครับ ผมเรานี่ลมมันค่อนข้างมีลมนะครับ ผมก็ การหน่วงแม่เหล็กก็ทำได้ค่อนข้างดีเลยนะครับทำได้ค่อนข้างดีเนี่ยครับ แค่สะบัดปลายคันไปนิดเดียวนะครับ เหยื่อก็ไปไกลแล้วนะครับ ผมก็ระยะหนึ่งก็20-25 เมตรนี่ได้สบายๆเลยนะครับ ผม นะครับ ผมก็นี่ก็เหยื่อ UL นะครับเหยื่อ UL ของ WOLF ก็ใช้ค่อนข้างดีนะครับ ผม action ค่อนข้างที่โอเคเลยนะครับ ก็ถือว่ากรอมาแรงๆเนี่ย action แทบจะ เสียเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับ ผมนะครับ ก็ ตรงนี้ก็เป็นเหยื่อนะครับ test เหยื่อ 3 กรัมนะครับ สาย PE 0.8 นะครับ ให้นานาได้รับชมกันนะครับ นะครับผมนี่นะครับ เดี๋ยวลองนะครับ มือเดียวอีกไม้หนึ่งนี่นะครับปึ๊บปุ๊บนี่นะครับ สบายๆนะครับ 20 กว่าเมตรนี่ถือว่า อยู่ในระยะที่เรานะครับ ทำการตีเหยื่อปลอมนะครับ เป็นระยะหวังผลนะครับ เป็นระยะหวังผลในงาน UL งาน UL นะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ โอเคเลยนะครับ เหยื่อนะครับ พวกเหยื่อ UL เนี่ยตีได้สบายมากเลยครับ3 กรัมนะครับผม นะครับ ตีมือเดียวนะครับ ถ้าใครชอบเนี่ย spool ตื้นนะครับ ใช้กับงาน UL นะครับ ก็ ถือว่าค่อนข้างที่จะใช้งานได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ กับรอกน้ำหนักเบาขนาดนี้นะครับ แล้วก็จับคู่กับ คัน weight อ่อนๆนะครับ ผมคันพวกไม่เกิน 10 ปอนด์อะไรเงี้ยนะครับนะครับ 6 ปอนด์อะไรเงี้ยกำลังได้เลยนะครับ ถ้าใครเล่นงาน UL นะครับ ผม ก็ ประมาณนี้นะครับ เอามา test คร่าวๆให้กับนานาได้รับชมกันนะครับ ผมก็ถ้าใครสนใจนะครับ ก็เดี๋ยวมีลิงก์สั่งซื้อนะครับ ใต้คลิปวิดีโอนะครับ ผม WOLF STORM นะครับ WOLF STORM ก็เป็นการ รีวิว การใช้งานเบื้องต้นคร่าวๆนะครับ อาจจะมี นานาที่ setting นะครับ setting เก่งเก่งเก่งกว่าผมนะครับ ก็ลองปรับ เอาไปใช้กันดูนะครับ คลิปนี้ก็ผมก็เอามา test คร่าวๆกับนานาได้รับชมกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ ผมก็ ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม นะครับ ก็แล้วเจอกันใหม่นะครับ ผมคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ